เร็ว
เรียกสิ
เอ้ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยมา ขอกอดหน่อยเร็ว เนี่ยขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย เออเออ มากอดหน่อยกอดหน่อย มากอดหน่อยเออ พอย่าง พอย่างเอาขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะ ยังไม่พอ เออ เออ เอาขึ้นโต๊ะเอาขึ้นโต๊ะนี่โอ้ยไม่พออีก
<laughs>
ใช้เกาดีกว่าเนี่ย โอ้ย
เออ
นู่น
โอ้โห
นู่น
ขี้ปลาเหลาะขี้ประจบเป็นที่หนึ่งเลย ฮะไข่ตุ๋นจะปลาเหลาะพ่อไปทำไมเนี่ย ประจบเก่งจังเลยเนาะโอ้โห ขี้ประจบเว้ยหมาขี้ประจบเนี่ยนะ ปลาเหลาะเก่งอะไรขนาดนี้ล่ะฮะ พ่อไม่จับพ่อไม่จับไม่จับ เออ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยสะกิดค่อยๆก็ได้แล้ว
อืม
ไม่เจ็บ
อืม ขี้ประจบโอ้โห ปลาเหลาะขี้ปลาเหลาะเก่งจังเลยล่ะฮะ
โอ้ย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 
<laughs>
จะปะตายดิเอ้า มันสะกิดมันเราเจ็บ สะกิดแรง
ลุกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ไปเข้าห้องไปร้อน
ไปเข้าห้องแล้วเหนียว มามา
ไปเข้าห้องไปเข้าห้องเร็วๆไปเปล่าโอ้ย
ไม่กัดหรอก
ไปแล้วเข้าห้องไป
มันกลัวเขาเข้าบ้าน
มันกลัวเขาเข้าบ้าน
โอ้ย มันขี้หยด
เออ
แกจะเหยียบ
ไปเข้าบ้าน
ฟินอะไร ที่ดูถูกคลิปเลยมาแล้ว
มันคงติดเก่า เข้าบ้านไปไปเข้าห้องเนาะไปฮอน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